ปีนี้ข้าวสวยค่ะ น้ำยังมีอยู่
ยังชำนาประจำ
สวยมาก นี่ค่ะ
วันนี้ลือเลย เคยรีบๆจะนะ
เอ้ยหมดเยอะมากเลย ลงน้ำก่อนนะคะ เรายังกั้นน้ำไว้อยู่ จะเริ่มปล่อยน้ำจากนาก็ตอนที่ข้าว เริ่ม มีน้ำนมข้าวเยอะ กว่านี้ ไม่ได้เอาใส่มาใส่เนาะ ตรู นี่ ข้าวปีนี้ สวยมาก เล่นน้ำกัน ตรงนี้ถ้าเป็น นาดำนี่จะสวยมาก ถ้าใช้วิธีดำนาเหมือนสมัยก่อน แล้วมีน้ำเยอะแบบนี้ ข้าวตรงนี้จะสวยมากๆ นี่ พันธุ์ข้าวปีหน้า ปีหน้าพันธุ์ข้าวตรงนี้ เตรียมไว้เลย มาไม่ทันนกบิน ฝีมือคุณผู้ชาย ทุ่งรวงทองเริ่มต้นแล้ว หอย มีแต่เปลือกหอยเต็มไปหมดเลย มันขึ้นมาตายเหรอแบบเนี้ย ฮะ นก อ๋อ นกมันจับกิน ถึงว่าปกติไม่เคยจะเห็นมีหอยมาอยู่แบบนี้เลย นกกระเรียน จับหอยกิน เดินต้องระวังหอยบาดขา ตรงนี้ มีน้ำนิดหน่อย ตรงนี้ข้าวสวยจนล้มเลย ฝนตกวันนั้นข้าวล้มหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว แปดตัวขายกี่บาทคะ ตัวละบาทพอไหมคะ อันนั้นของแถม ในท้องของแถม
เริ่มตลับมีระอายุเลย อาโรมีระอานี่บาท
อะไรกัดอยู่ ไม้เนื้อแข็งเหรอ มาเลี้ยงควาย ดูเห็ดหลินจือ บังช่วยเถอะโอ้ย ควายของเรามีอยู่ 8 ตัว เด็กๆ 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 กินอาหารเร็วๆ จะได้กลับบ้าน รีบกินกันเข้าไป เด็กๆ หนุ่มๆ สาวๆ